เรามีคำถามอยากจะถาม Soft Power ของฉะเชิงเทราคืออะไร
วัดหงษ์ทอง วัดกลางทะเลค่ะ
วัดหงษ์ทองค่ะ
วัดหงษ์ทองค่ะ
ก็ต้องเป็นวัดหงษ์ทองอยู่แล้วสิครับ ตอนนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลยครับ
วัดหงษ์ทอง ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
วัดหงษ์ทอง วัดกลางทะเล สวยเลิศ Soft Power ของฉะเชิงเทราค่ะ
แลนด์มาร์คใหม่ของฉะเชิงเทราวัดกลางทะเล เสน่ห์ซีวอล์คทางเดินพื้นกระจกใส แห่งแรกของประเทศไทย แหล่งท่องเที่ยวไฮไลท์สุดจึ้ง อลังการติดแกรม งดงามมงลง ช่ำๆทำถึง ที่ทุกเจนตัวตึงห้ามพลาด วัดในทะเลพื้นที่ริมฝั่งอ่าวไทยแห่งนี้ ได้เผชิญกับปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะตลิ่งมาอย่างต่อเนื่องทำให้สิ่งก่อสร้างที่อยู่ริมทะเล กลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในทะเลไปโดยปริยาย แต่ก็กลายเป็นไฮไลท์ที่สวยงามสำหรับการท่องเที่ยว สะพานบุญที่ทอดยาวออกไปในทะเล โบสถ์และเจดีย์ในทะเลของวัดหงษ์ทอง ซีวอล์คทางเดินพื้นกระจกใสที่ยื่นไปในทะเลแห่งแรกของเมืองไทย ที่มีความยาวกว่า สี่สิบ เมตร เหมือนเราเดินอยู่บนน้ำทะเล และนี่คืออีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น Soft Power ของจังหวัดฉะเชิงเทราที่ยกระดับชุมชน ด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ บนพื้นฐานอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ภายใต้ยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น สถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างเม็ดเงิน สร้างเศรษฐกิจ สร้างชุมชน สร้างศรัทธา และสร้างความสุขให้เกิดขึ้น วัดหงษ์ทอง ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา RRU Creative Power ฉะเชิงเทรา Soft Power